สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับผมโกก๋วน สำหรับวันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของมังกรวิถี คือว่าด้วยหลักปรัชญาวิธีคิดของการดำรงอยู่ของการใช้ชีวิตของลูกหลานจีน ใน ตอนแรกนะครับของมังกรวิถีผมพูดถึงเรื่องปัจเจกบุคคลว่าลูกหลานจีนทุกคนต้องมี คุณธรรมข้อนี้ ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยชีวิตรุ่งเรืองยากนั่นก็คือ เซี่ยวหรือว่ากตัญญูนะครับไปสั้นเซี่ยวหวยเซียน ในร้อยความดีนั้นเนี่ยกตัญญูอยู่หน้ามาก่อนเพื่อน แล้ววันที่สองที่เราคุยกันก็เรื่องของสถาบันครอบครัวหลังจากเรื่องของตัวเองแล้วเนี่ยก็มาเรื่องรอบข้างรอบข้างที่ใกล้ชิดติดก็ครอบครัว ผมคุยถึงเรื่องว่าลูกหลานจีนคนจีนจะสอนว่าเจียเหอวันซือสิง หมายถึงว่าถ้าหากในบ้านนั้นเนี่ยครอบครัวนั้นเนี่ยมีความรักมีความปรองดองสามัคคีกัน หมื่นเรื่องก็สมประสงค์นั่นหมายถึงว่าอุปสรรคใดๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขวางกั้นได้ถ้าเรามี ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันต่อต้านต่อสู้นะครับความสำเร็จต้องเกิดขึ้นเพราะ เจ้าเหอวันซื่อสิงเนี่ยหมายถึงว่าถ้าบ้านสามัคคีปรองดองกันเนี่ย หมื่นเรื่องก็สมประสงค์และวันนี้เราจะคุยกันอีก หลักปรัชญาหนึ่งแต่ว่าก่อนจะคุย ผมขอเล่าเรื่องนิดหนึ่งก่อนว่า ชีวิตผมเนี่ยบรรพชนผมมาอย่างไร บรรพชนของผมนะฮะเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยมาจากฮกเกี้ยน ทางฝ่ายอาม่าเนี่ยคือทางฝ่ายย่าเนี่ยมาจากเมืองถงอานหรือว่าต่างอัวในภาษาฮกเกี้ยนส่วนทางฝ่ายอากงเนี่ยมาจากเมืองจางโจวหรือเจียงจิว นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับทางแต้จิ๋วแถบนู้น แล้วทางฝ่าย หัวกงหัวม่าเนี่ยก็คืออาจ้อนะฮะพูดถึงเนี่ยคือคือรุ่นแรกอากงอาม่าผมก็เกิดเมืองไทยหัวกงหัวม่าคือตากับยายเนี่ยก็เกิดเมืองไทย อากงอาม่าเนี่ยหลายกงหลายม่านี่ปู่กับย่าก็เกิดเมืองไทยแต่ว่าทวดเนี่ยจะมาจากเมืองจีนทางฝ่ายตากับยายนี่ก็เหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่าผมไม่รู้แน่ชัด แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากเมืองถงอานหรือต่างอัวหุยอัว จวนจิวอะไรพวกนี้ครับจางโจวนี่แหละครับจวนเจียงจิวเนี่ยเพราะว่าทางฝ่าย หัวกงหัวม่าเนี่ย ไม่มีฮวงซุย นะครับแต่ฝ่ายทางอากงอาม่าผมนี่หลายกงหลายม่านี่ฮวงซุยเนี่ยชัดเจนเลยมีเขียนป้ายไว้ชัดบอกไว้ชัดมาจากไหนอย่างไร เมื่อร้อยกว่าปีก่อนท่านลองนึกภาพนึกภาพ การมาเนี่ยไม่ได้มาด้วยฐานะที่สมบูรณ์ไม่ได้มาเพื่อทำธุรกิจหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์หอบเอกสารมาพร้อมด้วยวีซ่าอะไรไม่เลยนะครับ หนีร้อนมาพึ่งเย็น มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารนะครับ ในสยามประเทศ การขึ้นท่าเนี่ยในแผ่นดินใหม่เนี่ยท่านลองคิดดูครับว่ามื้อนี้จะกินอะไรมื้อพรุ่งนี้จะกินอะไรคืนนี้จะนอนไหนเนี่ยยังลำบากเลย ยังไม่รู้เลยแต่ว่าด้วยฝันที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการต้องการที่ว่าชีวิตมันจะต้องดีขึ้นพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนี้ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ มันต้องฝ่าฟันมา ต้องหนีมากับความแร้นแค้นนั้นเพื่อที่จะมาสร้างชีวิตใหม่ บนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ ผมหลับตาคิดทีไรเรานึกภาคภูมิใจไม่ได้ว่าโอ้โหทวดของผมเนี่ยบรรพชนของผมนี่จิตใจช่างห้าวหาญช่างยิ่งใหญ่เสียจริงๆในการที่จะออกจากแผ่นดินแม่ ลองนึกดูครับว่าถ้าหากว่า ท่าน ออกจากบ้านมา นั่งเรือมาจากที่ท่าเรือเซี่ยเหมินหรือเอเหมิน การลงเรือแล้วพอเรือเคลื่อนเนี่ยทอดสายตากลับไปมองแผ่นดิน แม่ ครั้งนั้นจะเห็นเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าทวดผมตั้งแต่มาไม่ได้กลับ แล้วลองนึกภาพดูครับว่า ความกตัญญูของคนจีนเนี่ยมันจะต้องสืบออกมา ทอดออกมา ในเรื่องของจารีตประเพณีเรื่องวิธีคิดเรื่องของขนบธรรมเนียมโดยเฉพาะธรรมเนียมในการ ไหว้บรรพชน ในตรุษจีนก็ดีเขาเรียกโกยหนีหรือกว้าเหนียน เชงเม้งก็ดีหรือชิงหมิง ต้องมีการไหว้บรรพชน หรือว่าศาสตร์จีนตงชิว ชิโรยกวาง เดือนเจ็ดสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดจีน ต้องมีการเซ่นไหว้เพราะเราถือว่านั่นเป็นการแสดงความกตัญญูอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง หลายคนบอกว่า ว่าอย่างนั้นไม่ถึงหรอกถ้าหากจะทำให้ถึงต้องไปถวายสังฆทานผมเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วมีโอกาสจะคุยเรื่องนี้ให้กระจ่างไปเลยว่าทำไมเรายังจะต้องไหว้อยู่ทั้งทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าบรรพชนเรามากินหรือเปล่า แต่มันมีสาระที่อะไรที่แฝงไว้ในนั้นไอ้นี่เราค่อยพูดวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้ก่อน เรื่องว่าทวดผมเนี่ยพอมาแล้วเนี่ย รู้ได้ยังไงว่าพ่อแม่ที่โน่นตายแล้วหรือยังเพราะว่าจดหมายที่นี่ยังส่งไปยากเลยครับ การติดต่อก็ยังยากมากเลยครับ เพราะแหลมสักมันไม่ใช่ภูเก็ตมันไม่ใช่ระนองไม่ใช่ปีนังไม่ใช่เมืองใหญ่ คิดดูแล้วกัน แล้วถ้าหากว่าพ่อแม่เกิดเสียแล้วเกิดตายแล้วเนี่ย แล้วเราไม่ได้ตั้งโต๊ะไหว้ในวันสำคัญ ในวันศาสตร์ในวันสิ้นปีในวันเชงเม้ง ชื่อว่าอกตัญญูนะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่รู้ว่าตายแต่เราไหว้ไปแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่ตายทีนี่เป็นการแช่งนะ นั่นยิ่งอกตัญญูกว่าอีก เห็นไหมครับว่าสภาวะที่กดดันอย่างนี้เนี่ยเขาต้องผ่านห่วงเวลาเหล่านี้มา แล้วมาแล้วเนี่ยจะกินอะไรจะอยู่ยังไงยังไม่รู้เลย แล้วมาแล้วเนี่ยครับ บางบางคนนะถูกรังแก การถูกรังแกถูกข่มเหงนี่แผ่นดินแม่ไม่ได้ทอดสายตามาดูเลยมาช่วยเหลือมา support เลย ต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเอง แต่วันนี้พวกผมครับ รุ่นสี่แล้วเนี่ย คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยศักดิ์และสิทธิ์ มีบัตรประชาชนชัดเจน มีสำมะโนครัวชัดเจน มีที่อยู่ชัดเจน มีสิทธิ์ในการออกเสียง เลือกตั้งทุกอย่างคือคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านั้นสืบไปหาราก บรรพชนผมในวันนั้นเนี่ยผ่านห่วงทุกข์ยากมาจนมีพวกเราในวันนี้เนี่ย คุณทราบไหมครับว่าคุณธรรมข้อไหนที่สำคัญมากที่สุด หรือหลักคิดข้อไหนที่สำคัญมากที่สุด คำนี้ครับ 忍忍忍ตัวนี้มาจากภาษาจีน ข้างบนเนี่ย ตัวนี้ตัวเตาเป็นมีดนะครับ ข้างล่างเป็นตัวซิน หัวใจนะครับ มีขีดผ่าตรงนี้ว่าอย่าใช้มีดนะครับ หัวใจนี้อย่ามีมีดอยู่อย่าใช้มีด อย่ามุทะลุอย่าใช้อารมณ์ ให้มีความอดทนนี่ตัวหนังสือตัวนี้แล้วความอดทนวันนั้นนะครับยังผลให้พวกผมวันนี้ อยู่อย่างสุขสบายในฐานะคนไทย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือคุณธรรม หรือว่า เป็นหลักวิธีคิดของการดำรงอยู่ที่สำคัญที่สุดของการใช้ชีวิต นะครับ สู้ฝ่าวันนี้จึงขอเริ่มด้วย ย่นอีสือ เฟิงผิงล่างจริง退一步，海海阔天空。
อดทนแค่เสี้ยวเวลา คลื่นลม ลมก็จะสงบคลื่นก็จะนิ่งคือคลื่นลมก็จะนิ่งสงบทุยปู้ถอยมาแค่หนึ่งก้าวไหขั้วทะเลมันจะกว้างขึ้นเทียนคงฟ้าจะกระจ่างขึ้น เนี่ยบทนี้ครับ คนเรา ถ้าหากว่าขาดความอดทนแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะสูญเสียไปชั่วพริบตาเลยนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่วเสี้ยวเนี่ย มันยังผลเสียหายที่มหึมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีความอดทนในใจเนี่ยมันจึงเป็นคุณธรรมหรือว่าเป็นหลักคิดเป็นปรัชญาที่จะต้องปลูกฝัง ทราบไหมครับว่าในห้องทำงานของผู้บริหารส่วนใหญ่เลยครับจะมีตัวหนังสือตัวนี้ตัวใหญ่ๆติดไว้ข้างฝาผนัง ทุกครั้งที่หันไปดูให้รู้ว่า ไม่ว่านานาอุปสรรคที่กำลังเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องทำคือนิ่งก่อนอดทนก่อนแล้วค่อยๆแก้ปัญหาทีละส่วนทีละส่วน สรรพปัญหาเนี่ยครับมันมีไว้ข้าม ปัญหาทุกปัญหาไม่ได้มีไว้เพื่อโวยวาย มันมีไว้ข้ามเราข้ามให้ได้แต่ข้ามด้วยสติปัญญาที่อาศัยความอดทนเป็นบาทฐาน นะครับความอดทนเนี่ย มันคือขันติ ความอดกลั้นโสรัจจะ ความอดทนอดกลั้นยังเป็นบารมีที่พระผู้มีพระภาคยังต้องบำเพ็ญเลยครับกว่าที่จะมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมบอกให้ว่าเต๋ากับพุทธเนี่ยมันสอดคล้องกันไปในแนวเดียวกันถึงปลายถึงจะแยกนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า ถ้าซือหม่าอี้ ไม่อดทนนะครับ ทนเสียงยั่วเย้าของขงเบ้งไม่ได้ขงเบ้งถึงขั้นที่บอกเอาชุดผู้หญิงไปให้เลยนะให้ทหารเอาชุดผู้หญิงบอกว่าไปฝากให้ซือหม่าอี้ ใส่แทนชุดขุนศึกเถอะถ้าหากยังไม่ออกมารบเนี่ย ถ้าหากเป็นเตียวหุยหรือหรือใครเนี่ยรับรองได้ฮะต้องขี่ม้าออกมาทันทีเลยว่าทนไม่ได้ที่ถูกหยามขนาดนั้นแต่ซือหม่าอี้ไม่ครับกับหัวเราะบอกว่า หมายให้เราหลงกลเนี่ยอย่าหวังเลย แล้วเดี๋ยวแกก็ต้องตายเอง ขงเบ้งตายเองนะครับเพราะว่าอายุกรรมศึกเกินไป จนไม่สามารถที่จะยั่วให้ซือมาอี้ออกมารบได้ฮะซือมาอี้แค่ตั้งอยู่ ให้ขงเบ้ง ค่อยๆป่วยค่อยๆป่วยตายไปทีเดียวหลังจากที่ต่ออายุด้วยตะเกียง ต่ออายุตะเกียงเจ็ดดาวแล้วอุยเอียนก็เข้ามาสะดุดตะเกียงดับตัวเองก็รู้เลยแล้วมองดูดาวก็รู้เลยว่าชะตาชีวิตเนี่ยขาดแล้วเนื่องจากทำกรรมไว้เยอะ ฆ่าคนไว้เยอะนะฮะฆ่าคนโดยที่แบบไม่ได้ใช้อาวุธนะใช้สมองใช้ปัญญาเนี่ยแล้วสั่งผู้อื่นไปฆ่าเนี่ย คิดดูครับตายเมื่ออายุห้าสิบสี่ปีแต่ซือมาอี้ยังอยู่ แล้วหลังจากนั้นซือมาอี้เนี่ยฮะด้วยความอดทนเนี่ยแม้แต่โจโฉเองเนี่ย มีซือมาอี้ก็ยังไม่ระแวงนะยังระแวงนะว่านี่ฉลาดเกินไปก็จะเช็คดูนะซือมาอี้ยังต้องแกล้งป่วยเลยครับ ทำเป็นสติไม่ค่อยดีแกล้งป่วยไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยจนโจโฉตายมาแล้วเนี่ยโจผี เรียกมาใช้แล้วก็จนถึงโจยอยแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยตระกูลซือหม่าก็ครองแผ่นดิน หลังจากสามก๊กนะมีวุยก๊กจกก๊กง่อก๊กแล้วเนี่ย หลังจากตรงนั้นเนี่ยเป็นราชวงศ์จิ้น เห็นไหมครับแต่ราชวงศ์จิ้นเนี่ยฮะ เป็นของตระกูลซือหม่า ถ้าหากว่าขาดความอดทนแค่ตัวเดียวซือหม่าอี้ไม่สามารถที่จะให้ลูก รวบแผ่นดินจีนเข้ามา อยู่ในราชวงศ์จิ้นได้ คุณเห็นหรือยังครับว่าความยิ่งใหญ่ของความอดทนเป็นอย่างไร ผมมีเขียน ผมไม่เป็นชอบคนชอบภาษาเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาถอดตรงเนี้ยมาเป็นร้อยกรองมาเป็นโครงสี่สุภาพนะท่านลองดูเนี่ยผมเขียนด้วยด้วยด้วยลายมือไว้ผมจะอ่านให้ท่านฟังนะครับ อดทนชั่วเสี้ยวเวลา ลมคลื่นที่โหมมานิ่งได้ รู้ถอยสักบาทาหนึ่งเถิด ยังชะเลนภาให้กระจ่างกว้างกว่าเดิม นะครับ ก็คือ อดทนชั่วเสี้ยวเวลานี่นะครับอดทนแม้ชั่วเสี้ยวเวลาคลื่นลมที่โหมมาเนี่ยนิ่งได้ลมคลื่นที่พัดมามันนิ่งได้นะฮะเพราะเรานิ่งแทนเนี่ยรู้ถอยสักบาทาหนึ่งเถิด ถอยเข้ามาเมื่อใดที่เราถอยนะครับ มุมมองของสายตามันจะกว้างขึ้นเยอะเลยเนี่ยนี่แหละที่มันทำให้ทะเลมันกว้าง แล้วก็ฟ้ามันกระจ่างขึ้นยังชะเลชะเลตัวนี้คือทะเลฮะน้ำเนี่ยฮะนภาคือฟ้านี่ให้กระจ่างกว้างกว่าเดิม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าไอ้นี่คือเหตุคือความอดทนผลคือคลื่นลมมันสงบเหตุคือการถอยถอยไม่ใช่แพ้ถอยคือถอยมาตั้งหลักถอยมารู้ถอยมาวิเคราะห์ถอยมาคำนวณแล้วก็ค่อยเดินหน้า จำที่ผมบอกได้ไหมครับถ้าคุณจะยิงธนูไปให้สุดให้ไกลมากเนี่ยคุณต้องน้อมธนูมาเนี่ยต้องน้าวธนูมาข้างหลังให้มากนั่นคือจะต้องการถอยมาเพื่อที่จะบุก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักคิดของจีนเนี่ย ตัวนี้คือบาทฐาน วิถีมังกรนะครับมังกรวิถีในตอนที่สามนี้เราก็เลยคุยกันถึงเรื่อง ความอดทน ตอนนี้เรามีสามเรื่องนะฮะกตัญญู สามัคคีอดทนเดี๋ยวมันจะค่อยๆมาแล้วเป็นองคาพยพที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันดีหมดแหละเพียงแต่เราจะจัดยังไงวางยังไงแล้วมาดูว่าวิถีของแต่ละตัวเนี่ย เขามีรูปแบบ มีวิธีคิดอย่างไรแล้วก็จะยกตัวอย่างประกอบ ผมจะเขียนโซไฟอีกครั้งนะ ยันอีสือ 风平浪静，退步，海阔，天空。ค่อยๆที่จะคิดดูนะครับว่าบรรพชนผม หนีร้อนมาพึ่งเย็นที่ ประเทศไทย ท่ามกลางความขาดทุกอย่างแต่ด้วยความอดทน วันนี้พวกผมจึงสบาย การดำรงอยู่ทุกขั้นตอนทุกจังหวะของชีวิต ความอดทนควรจะเป็นองค์ประกอบหลัก ที่มันจะฝ่านานาอุปสรรคที่มันกำลังโหมเข้ามาในชีวิตเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีแต่ความสุขที่จะมีแต่ความสำเร็จปัญหามันต้องเกิดอยู่ตลอดเวลาปัญหาจึงไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะโวยวายว่าโอ้นู่นนี่นั่นฉัน อย่าโทษใครครับปัญหามีไว้แก้ครับ ด้วยความอดทนที่เราตั้งมั่นอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นบาดฐานสำคัญที่สติปัญญาของเราจะสามารถที่จะฝ่าฟันเข้าไปได้เพื่อกำชัยในวันหน้า สำหรับวันนี้ก็คงจะลากันด้วยแค่นี้ครับสวัสดีครับ